สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อพูดเรื่องของปัญหาความยากจนแน่นอนนะครับว่าทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเนี่ย ก็ต้องมีผู้ที่มีปัญหาเรื่องของความยากจน แต่ประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ให้ความสนใจเรื่องของปัญหาความยากจน แน่นอนนะครับก็ต้องมีเครื่องมือกรรมวิธีเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือ แนวทางนะครับ ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญก็ได้แก่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พอพูดถึงปัญหาความยากจนเนี่ยผม ว่าสิ่งที่ตามมามันต้องมีความเหลื่อมล้ำใช่ไหมครับ
ครับ
แน่นอนว่าบทบาทของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมองประเด็นเรื่องของการเข้าไป แก้ปัญหาความยากจนยังไงครับ
ครับก่อนอื่นต้องแก้ข่าวนิดนึงนะว่าคนที่ให้ความสำคัญเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ยคือท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับครับ อ๋อครับครับ ครับ
แล้วก็ครม.ทั้งคณะของท่านนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสำคัญ
ครับครับ อืม
ถึงขนาดพูดอยู่เสมอนะว่า
ครับครับ
ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะ
เป็นวาระแห่งชาติเลย <laughs>
เพราะนั้นเนี่ย เมื่อให้ความสำคัญเนี่ยท่านก็
ครับ
จัดตั้งนะ
ครับ
ออกคำสั่งต
ครับ
ัวท่านเป็นประธานเอง
ครับครับ
นะครับแล้วก็มีท่านรองนายกท่านพลเอกประวิตร
อืม
นะครับวงษ์สุวรรณ
ครับ
มีท่านรัฐมนตรีหลายกระทรวงรวมทั้งท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาด้วยร่วมเป็นกรรมการนะครับแล้วก็มีเลขานุการของคณะกรรมการชุดนี้
ครับ ต้องบูรณาการ ครับ
คือรองเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเลขาร่วมคือท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน
อืม ครับครับ
นะซึ่งผมก็เคยเป็นอยู่
ครับครับ
นะแล้วก็ คณะกรรมการชุดนี้นะคือคณะกรรมการ แก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย
ครับ อืม
อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหรือชื่อย่อชื่อสจพ.
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็มีคณะกรรมการบริหารก็คือท่านนายกที่ผมได้กล่าวไปแล้ว
อืม อืม ครับครับ
แล้วก็จัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน
อืม
อันนี้ให้ท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยเป็นประธาน
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับก็ผมก็ หลายภาคส่วนแล้วก็ให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยช่วยกัน
อืม มีส่วนร่วม
นะฮะ คำถามที่สำคัญคือว่าเราจะแก้ไขกันยังไง
ครับ
นะฮะ ประเด็นใหญ่ก็คือว่าอันนี้ต้องขอบคุณทางสภาพัฒน์กับ n e c t e c h
ครับ อืม
เขาช่วยทำ
นิยาม
TP Map
ครับ TP Map
TT Map
ครับ
ไอ้ TP Map เนี่ยเขา เหมือนกับเรียกว่าแผนที่นำทางชี้เป้า
อ๋อเป็นข้อมูล
นะเขาบอกว่าปี 65 เนี่ยนะทางสภาพัฒน์เนี่ยเขาก็ส่งข้อมูลผ่านระบบให้กระทรวงมหาดไทย
ครับ อืม
ให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยให้เข้าไปดูได้
ครับ ครับครับ
นะก็มีข้อมูลที่น่าสนใจคือว่า มีคนที่ตกเกณฑ์ที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
อยู่ 1,020,000 ครอบครัว
ครับ
นะครับซึ่ง TPMAP เนี่ยเขาบอกว่ามี 5 มิติ
อืม
นะมีเรื่องของความยากจนคือเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
นะเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของ
อืม
การศึกษาคือไม่มีเงินเรียนไม่
ครับ
อยากรู้วิชาไม่ได้เรียนอะไรเงี้ยนะฮะเรื่องของอาชีพ
อาชีพ
นะไม่มีอาชีพจะทำตกงานอะไรเงี้ย
ครับ อืม
นะครับ การเป็นผู้ป่วยที่
สุขภาพ
ติดเตียงหรืออะไรพวกนี้นะเรื่องสุขภาพอนามัย
ครับ ครับครับ
แล้วก็เรื่องของการเข้าถึงบริการภาครัฐแล้วก็อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับครับ
เราก็รับมานะแต่ว่า ขั้นตอนที่สำคัญเนี่ยนะเนื่องจากเรายึด
อืม
สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยกับคณะรัฐมนตรีเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่า
ครับ ครับ
จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอกระบวนการขั้นตอนในการทำงานเนี่ย
ครับ
เราจึงเริ่มที่หนึ่งเนี่ย สร้างความรับรู้ให้กับสังคมโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติ
อืม
ซึ่ง เรามอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ให้ท่านนายอำเภอ
ครับ
นะเป็นผู้นำระดับจังหวัดระดับอำเภอทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ย
อืม ครับ
เป็นผู้ที่เข้ามาช่วยกัน
อืม
รวมทั้งภาคประชาชนภาคประชาสังคม
ครับ ครับ
ภาควิชาการภาคผู้นำศาสนา ภาคพี่น้องสื่อมวลชนอะไรเนี่ยช่วยกันหมดนะครับ
ครับหลากหลาย
เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เหมือนเป็นเรื่องเข็นครกขึ้นภูเขานะเรื่องแก้จนเนี่ยเพราะว่าเราคุยกันมานานแล้วว่าเราอยากจะแก้จนนะครับ
<laughs> มีการตั้งเป้าอะไรหรือเปล่าว่าการปัญหาการจน
ที่ ก็มีฮะก็คือว่าที่ตะกี้ผมอาจจะพูดเร็วไปนิดหนึ่งว่ามาถึงขั้นตอนการทำงานว่าเรามอบให้ผู้ว่าในอำเภอเป็นผู้นำเนี่ย
ครับ อืมครับ
ขั้นตอนการทำงานเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราต้องสำรวจ
อืม
ก็เอาเป้าหมายใน TPMAP 1,200,000 ครอบครัว
ครับ
ทั้งประเทศเนี่ย มาสำรวจซึ่ง
เป็นฐาน
เราเรียกว่า re-x-ray
อ๋อ
ซึ่งจากการดำเนินการเนี่ยเราก็ค้นพบว่ามันยังมี
ครับ
ความคาดเคลื่อนมีอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็บวกกับสิ่งที่ท่านนายกตั้งเป้าว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราก็เลยเติมโปรแกรมขึ้นมา
ครับครับ ครับ
ว่าให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอทุกจังหวัดทุกอำเภอเนี่ย ผนึกกำลังทุกภาคส่วนเนี่ยลงไปสำรวจทุกครัวเรือนเลย
ครับ
30 ล้านครัวเรือนเนี่ยไปดูให้หมด นะว่ามีปัญหา ความยากจนปัญหาความเดือดร้อนอะไรบ้าง
ครับ ถ้ากับโปรแกรมนี้ต้องมีทุกจังหวัด
ที่ มีครับเพราะว่ากรมการปกครองก็ช่วยทำ
อ๋อครับ
ชื่อไทย QM นะแต่ก็อย่าไปรู้จักเลย
ไทย QM
เอาเป็นว่าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับแอปพลิเคชันหรือมันอาจจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ อยู่ในมือถือที่
ครับ
ทีมงานก็จะลงไป เก็บข้อมูลจากทุกครัวเรือน
ครับ แล้ว recheck นี้ได้ข้อมูลสมบูรณ์หรือยังครับว่า
ยังฮะยังฮะยังไม่สมบูรณ์ฮะเพราะอยู่เราดำเนินการมาได้สักอาทิตย์2อาทิตย์
ครับ อืม
นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใช้เวลาเดินสายท่านรัฐมนตรี
อืม
ว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ครับครับ
ท่านกรุณาเดินสายไปพบผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
อืมครับ
นะ4ภาค
ครับ
นะภาคละแล้วก็ในอำเภอด้วย
ครับ
แล้วก็พวกภาคีเครือข่ายที่จะช่วยกันทำงาน
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการอำเภอไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงต่าง
รวม ท้องถิ่นเข้ามาช่วยไหม
แน่นอนฮะแน่นอนก็เข้ามาช่วยด้วยนะแต่ว่ากลับมานิดนึงขออนุญาตพี่นิดนึงก็คือว่า
ครับ ครับครับ
เราเนี่ยอาจจะเรียกชื่อว่าความยากจน
ครับ
แต่ว่านิยามที่สำคัญเนี่ยเราให้มีนิยามของความยากจนที่กว้างขวางมากกว่านั้น
ครับครับ
คือเราให้นิยามสร้างความเข้าใจร่วมกันเลยว่า
อืม
คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในทุกเรื่อง ที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหาอยู่และไม่สามารถแก้ไขได้โดยตนเอง
อืม
อันนี้ก็มีไปหมดแล้วใช่ไหมเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องการ
ครับครับ สุขภาพ
ไม่มีตังเรียนเรื่องสุขภาพพลามัยเรื่อง
ครับ การศึกษา
อะไรพวกนี้แต่ว่าเราให้นิยามกว้างไปอีกอะไรก็ได้ที่มันเดือดร้อน
ครับ ครับ
เช่นไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน
อืม
ข้อมูลที่เป็นฐานทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครองเนี่ย
ครับ
ระบุไว้ชัดเจนว่า
อืม
เรามีคนอยู่ 200,000 กว่าคน
อืม
ที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแต่ไปมีชื่ออยู่ในทะเบียนคนบ้านกลาง
อ๋อยังตกหล่น เออ
คือระบบทะเบียนราษฎร์ของประเทศเราเนี่ย
ครับ ครับครับ
เขามี2ระบบ
ครับ
ระบบหนึ่งคือทะเบียนบ้านแบบพวกเราอ่ะอยู่บ้านเลขที่นั้นเลขที่นี้ก็มีชื่อในทะเบียนบ้านอันนี้ถือว่าเยี่ยม
ครับครับ ครับ
เอาไปทำบัตรเอาไปติดต่อราชการสมัครงานอะไรได้หมด อีกประเภทหนึ่งเนี่ยเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน แต่ตอนหลังไม่ทราบด้วยเหตุผลกลใด
ครับ
ชื่อนั้นกลับถูกย้ายเข้าไปอยู่ในทะเบียนคนบ้านกลาง
อืม
นะซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ยตัวตนมีอยู่แน่
ครับ
เพราะว่าฝ่าจะไปมีชื่อในทะเบียนคนบ้านกลางเนี่ยมันต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านก่อน
ขออนุญาตครับทะเบียนคนบ้านกลางเนี่ย เชื่อว่าประชาชนยังไม่เข้าใจ
ครับครับ
มันมีความหมายว่าไงครับ
ก็ทะเบียนคนบ้านกลางก็ชื่อก็ชัดฮะทะเบียนคน
ครับ
เป็นคนนะมีชีวิต
ครับ
นะแต่อาจจะไม่รู้หลักแหล่งไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในทะเบียนคนบ้านกลาง
อ๋อเขา เป็นครับครับ
คือทั้งประเทศเนี้ยมีทะเบียนคนบ้านกลางอยู่อันเดียว
อื
มีประชากรที่อยู่มีรายชื่อในทะเบียนคนบ้านกลางเนี่ย200,000
ม
กว่าคน
ครับตกหล่นก็มาว่ากองไว้ที่เดียว
ซึ่งคน 200,000 กว่าคนเนี่ยจะไปทำอะไรไม่ได้เลยนะ
อืม
จะไปทำได้ต้องย้ายออกจากทะเบียนคนบ้านกลางไปอยู่ทะเบียนบ้านก่อน
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเราจึงมั่นใจว่าต้องมีคนที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ก็ถือเป็นความเดือดร้อน
ครับครับ
จะไปทำไปหาหมอไปทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนแก่ผู้สูงอายุอะไรไม่ได้เลย
บัตรประชาชนก็ไม่ได้
ไม่ได้นะจนกว่าจะย้ายออกจากทะเบียนคนบ้านกลางมาสู่
อืม
ทะเบียนบ้าน
ครับครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ให้สำรวจ
ครับ
มีลูกหลานติดยาเสพติดเราก็ถือว่าเดือดร้อน
อืม อืม
เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยถ้าลูกหลานติดยาเสพติดเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ครับ
ลูกหลานผลาญหมดนะสร้างความเดือดร้อนเดี๋ยวก็เอามีดมาจ่อคอหอยแม่เดี๋ยวก็จุดไฟเผาบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามีก็ถือโอกาสสำรวจซะจะได้พาไปรักษา
อืม โอ้โฮ ครับครับ ครับ ครับ
ไม่ได้เอาไปจับคุกจับเข้าตารางอะไร
ครับ
นะหรือมีหนี้นอกระบบ
ครับ
หนี้นอกระบบนะเน้นว่าหนี้นอกระบบพอถามทำไมเน้นหนี้นอกระบบเพราะไอ้คนเป็นหนี้นอกระบบเนี่ย
อืม
มันถูกกดขี่ดอกมันแพงแล้วไม่มีปัญญาส่งบางทีเขาก็ ใช้กำลังใช้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเดือดร้อน
ครับครับ หมายถึงข้อมูลพวกนี้ถูกดึงเข้ามาหมดเลย
เราก็ให้สำรวจนะ
ครับ
ในเชิงอุดมคติเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าเรามีข้อมูลครบ
ครับ
มันก็จะทำให้สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีอยากให้แก้ไขเนี่ย
อืม
มันสามารถดำเนินการได้
แก้ครบวงจรได้เลย
ตรงเป้า
ครับครับ
ถูกต้องทุกปัญหา
ครับ
นะครับ ทีนี้กลับมาสู่ที่ว่าพอได้ข้อมูลแล้วเนี่ย
อืม
ขั้นตอนในการทำงานเนี่ยเราก็จะมีทีมพี่เลี้ยง
ครับ เรียกว่าสร้างกิจกรรม
พอได้ข้อมูลว่า ไม่มีทุนเรียนหนังสือ
ครับครับ
10,000 คนตีต่างนะ 10,000 คน
ครับ ครับ
ไอ้10,000 คนเนี่ยเราก็แบ่งทีมกัน
อืม
ไปช่วยกันทำไงให้เขามีทุนการศึกษา
ครับ
นะสังคมไทยเป็นสังคมแห่งความเอื้อเฟื้อสังคมแห่งความรักความเมตตา
ครับ ครับ
เราก็ช่วยเหลือกันได้
ครับ
นะมีทุนการศึกษามีอะไรก็ดูโปรแกรม
ครับ
ถูกไหมฮะ
แล้วทีมพี่เลี้ยงมีที่มาไหมครับ
ทีมพี่เลี้ยงเนี่ยมอบให้ท่านนายอำเภอเลย
อ๋อเป็น
ให้ท่านนายอำเภอเนี่ยแต่งตั้งได้
อืมๆ
ตามอัธยาศัยเลย
ครับครับ
ท่านคิดว่าใครเป็นคนมีความเสียสละจิตอาสา
อืม
นะพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม อันนี้พูดถึงภาคประชาชนภาคประชาสังคม
ครับ
บวกกับราชการที่มีหน้าที่โดยตรง
ครับ อืมๆ
เช่นเรื่องของการศึกษาเนี่ยก็กระทรวงศึกษาธิการก็มี ศึกษาธิการอำเภอศึกษา ซึ่งสมัยนี้เขาเรียกหัวหน้าเขตการศึกษาอะไรพวกนี้นะช่วยกันมีครูมีครูใหญ่
ครับครับครับ ครับ
มีพระมีอะไรก็มีเศรษฐีอยู่ในพื้นที่ก็มาช่วยกัน
ครับ
อะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านนายอำเภอเนี่ยท่านจะรู้ว่า ควรจะตั้งใคร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเราก็บอกว่า ทีมหนึ่งเนี่ยอย่าให้แก้ไขเกิน15ปัญหา
ครับ
15เคส15ครอบครัวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินกำลังเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นทีม by ทีม บายกรณีก็ได้1ทีมต่อ1ปัญหาก็ได้
ครับ
1ทีมต่อ10ก็ได้แล้วแต่
ครับ อืมๆ
มอบสิทธิ์ขาดให้ท่านนายอำเภอ
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ดีส่วนกลางเนี่ยนะ ส่วนกลางเราก็ไม่ทอดทิ้ง
อืม
ถ้าปัญหามันเกินความสามารถของพื้นที่
ครับ ครับ
ก็แจ้งมาที่กระทรวง
ครับ
นะทางกระทรวงก็จะบริหารจัดการในลักษณะเดียวกัน
เท่ากับทีมมีทุกอำเภอ
ทุกอำเภอนะ
อย่างนี้มีถ้ามีทุกอำเภอจะมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณที่ไปสนับสนุนหรือเปล่า
โอ้งบเราก็พยายามบอกว่า ไอ้ส่วนที่เป็นข้าราชการให้เบี้ยเลี้ยงเขามั่งก็ได้นะว่าก็ขอไปก็ <laughs> อย่างว่ายังรู้ๆกัน
<laughs> ครับครับ
<laughs> อย่าคุยเลยเรื่องงบประมาณนะ
<laughs>
ก็คือหมายว่าเอาละเป็นหน้าที่ของพวกเรา
ครับ ครับ
ในฐานะข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับครับ
ที่พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี
ครับ
ช่วยกันบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ครับครับ
นะก็ทำงานโดยอาศัยอุดมการณ์
อืม
อาศัยจิตวิญญาณส่วนงบประมาณถ้ามีได้บ้างนะเราก็อาจจะให้เป็นค่าน้ำมันลดค่าอะไรแต่ว่า
ครับ อืม
<laughs> ขี้เกียจพูด <laughs> มี
<laughs> ครับครับ
รู้ๆกันอยู่ไม่ค่อยมี
ครับถ้า ครับถ้าเกิดตอนนี้ทุกอำเภอเนี่ยมีทีมพี่เลี้ยงครบทั้งประเทศแล้ว
ก็ทีมพี่เลี้ยงเนี่ยมีหมดแหละเพียงแต่ว่า
ครับ
ครบไม่ครบยังไม่ครบแน่
ครับครับ
ถามทำไมยังไม่ครบเพราะว่าอย่างที่ผมกราบเรียนว่า
ครับ
เราอยู่ระหว่างสำรวจ
อืมครับ
ถูกไหมเราอยู่ระหว่างสำรวจ
ครับ
พอเราสำรวจได้ครบถ้วนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มครบ
ครับ ครับ
นะทีนี้ไอ้เป้าหมายหลักๆพวกนี้นะเราก็แบ่งว่าการช่วยเหลือเนี่ย
อืม
นะพอทีมพี่เลี้ยงมีหน้าที่ช่วยเหลือ เราก็บอกว่าการช่วยเหลือเนี่ยแบ่งเป็นสองกรณี
อืม
กรณีที่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบยาฝรั่ง
อืม
ช่วยเหลือเฉพาะหน้า
ครับ
เช่น ไม่มีเงินจะซื้อข้าวกิน
อืม
นะเราก็เอาถุงยางชีพเอาเงินเอาอะไรไปสงเคราะห์ แต่ว่าแค่นั้นเนี่ยไม่พอ
ครับ
เราต้องมียาไทย นะเราจึงใช้ชื่อว่า พัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อืม อืมๆ
ยาไทยก็คือเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ที่ทุกคนต้องสามารถพึ่งพาตนเองได้
ครับ
นะเช่นคุณยากจนแต่ว่า คุณยังซื้อกะเพราซื้อพริกซื้อมะเขือกินเนี่ยแสดงว่าไม่ยากจนจริงละมั้งแต่จริงๆอะจน
อืม ครับ
นะแต่ว่า มีวิถีชีวิตที่ผิด
อืมๆ
เราต้องขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันปลูกผักสวนครัว
ครับ ครับ
นะเลี้ยงกบเลี้ยงไก่
อืม
คือให้มีแหล่งอาหารสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองครอบครัวตัวเองด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการลดรายจ่าย
ๆครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ตามซึ่งสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า
ครับครับ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยทรง
ครับ
มีโครงการพระราชดำริตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือ
อืม ครับ
เรื่องของโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองโครงการทหารพันธุ์ดี
ครับ ครับ
นะซึ่งหลักการก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
นะรวมทั้งเด็กนักเรียนเนี่ย
อืม
รู้จักในการที่จะปลูกพืชผักสวนครัวสร้างความมั่นคงด้านอาหาร
ครับ
ลดรายจ่ายได้อย่างน้อยวันละ50 บาท
ลดได้เยอะ
ลดได้เยอะแล้วก็มีอาหารปลอดภัย
อืม
เพราะผักสวนครัวที่เราปลูกกินเองเนี่ยเราไม่มีใครฉีดยาฆ่าแมลง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยก็จะปลอดภัยสุขภาพดี
ครับ ครับ
พวกมะเร็งตับพวก
อืม
เม็ดโลหิตเป็นพิษอะไรพวกนี้มันก็จะน้อยลง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเป็นกันเยอะเดี๋ยวนี้
เพราะนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่คือเรื่องบริโภคสารเคมีสารพิษ
ครับครับ
มันก็จะช่วยอันเนี้ยมันก็จะเป็นโปรแกรมที่มีทั้งรายครอบครัว
พูดง่ายว่าโปรแกรมเนี่ยหนึ่งตั้งทีมพี่เลี้ยงสองในเรื่องของ ประเด็นในเรื่องเมื่อกี้ในเรื่องของ
ครับ
สร้างอาชีพสร้างรายได้แล้ว
ครับครับคืออันนี้กี้ยกตัวอย่างว่าไอการที่จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนเนี่ย
ครับ
มันต้องมีสองส่วนด้วยกัน
ครับ
ส่วนแรกก็คือว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ก่อน
ครับ
นะและอันที่สองก็คือว่า นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้
เป็นยาแผนไทย
เป็นยาแผนไทยเพื่อให้เขาเนี่ยในท้ายที่สุดเนี่ยต้องอยู่ได้ด้วยตนเอง
อืม
ไม่ใช่ รอให้ใครมาเอาของมาให้อย่างเดียว
ครับ
อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเหมือนกัน
ครับ
กรณีอื่นๆก็เหมือนกัน
แล้วมีกิจกรรมเพิ่มไหมครับนอกจากเรื่องของ
กิจกรรมเพิ่มมันก็มีในเรื่องของการที่เราจะต้อง ช่วยแก้ไขปัญหาในรายกรณีเนี่ยให้ครบให้ได้
ครับ ครับครับ
นะแล้วก็เรื่องของการลงไปให้กำลังใจไปเยี่ยม
อืมอืม อืม
ไปพูดคุยอย่างสม่ำเสมอ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ อะไรการส่งมอบความรักความห่วงใยที่จะทำให้เขามีกำลังใจในการต่อสู้
ครับ ครับ
นะ ส่วนโปรแกรมเสริมที่เป็นรูปธรรมที่เป็นเหมือนยาฝรั่งกันแล้วกัน ก็คือเรื่องของการที่เรา ได้รับความกรุณาหรือความร่วมมือนะครับ
ครับ
จากนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย
อืม
ซึ่งภริยาของปลัดกระทรวงมหาดไทยคือตัวผมเองเลยแหละเป็นนายกนะแล้วก็มีประธานของชมรมแม่บ้านมหาดไทยที
ครับครับ <laughs> ไปตามเก็บกิจกรรม
่เป็นภริยาเป็นคู่สมรสของท่านผู้ว่าการจังหวัด
<laughs> ครับ
บางจังหวัดผู้ว่าก็เป็นเอง
ก็มาช่วยเสริม
แล้วก็เป็นนายกเหล่ากาชาดด้วย
ครับ
เนี่ยเขาก็ offer มา2เรื่อง
อืมอืมอืม
นะ เรื่องที่1เนี่ยง่ายๆเลยเขาบอกว่า กรณีคนไม่มีที่อยู่อาศัยหรือมีที่อยู่อาศัยที่ไม่แข็งแรงเนี่ย
อืม ครับ
จังหวัดหามาให้ครบให้เจอ
อืมอืม
แล้วก็คุณจะช่วยเหลือกันเท่าไหร่
ครับ
ได้เท่าไหร่ก็ช่วยไป
ครับ
อันไหนช่วยไม่ได้ก็บอกมา
ครับ
เราก็จะมาระดมสรรพกำลังไปที่ตลาดหลักทรัพย์ไปที่
อืม
บริษัทห้างร้านบอกว่าเนี่ย
ครับ
ค่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ย ถ้าบ้านหลังละ100,000เนี่ยเอาสักกี่หลังดี
อืมอืม
นะเป็นการทำความดีนะครับแล้วก็ เรื่องใหญ่ก็คือว่าถ้าอยากได้ใบเสร็จไปหักลดหย่อนภาษีก็บริจาคผ่านเข้าไปสู่เรื่องของเหล่ากาชาดจังหวัดได้เขาออกใบให้ได้
อืม ครับครับ
นะแล้วก็เป็นใบ สามารถนั่นนู่นนี่ได้
ครับ
ซึ่ง ดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญเนี่ยนะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเนี่ยท่านบอกว่าท่านมั่นใจว่าพวกนักธุรกิจหรือคนที่
ครับ ครับ ก็ยินดีอยู่แล้ว
มีกินอยู่ในสังคมเนี่ยเขายินดีคนละหลังสองหลังร้อยหลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะเพื่อให้คนไทยทุกคนเนี่ย มีบ้านที่มั่นคง
ครับ
มีที่คุ้มกะลาคุ้มหัว
ครับ
เวลาฝนตกนะไม่เปียกฝนเวลาแดดออกไม่ต้องร้อนระอุ
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็มีห้องน้ำห้องท่ามีที่หลับที่นอน
ครับ ครับ
นะที่ดีเนี่ย
ครับ
ก็อันเนี้ยเขาก็ offer เราก็มั่นใจว่าถ้า เจอปัญหาเท่าไหร่เนี่ยเราแก้ได้แน่
อืม
โดยไม่ได้ใช้งบหลวงนะอันเนี้ย
ครับ
นะ
เรียกว่าเป็นงบความร่วมมือ
ใช่ใช่อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของ คนที่สูงอายุเดินไม่สะดวก
ครับ
กับคนที่พิการ
ครับ
นะ คนที่พิการป่วยติดเตียง
อืม
อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
จำเป็นต้องใช้รถวีลแชร์เนี่ย
อืม
ว่าสักวันหนึ่งเช้าเย็นนะลูกหลานเข็นออกมาสูดโอโซน
ครับ
อาบแดดอาบอะไรนอกบ้านเห็นนู่นเห็นนี่บ้าง
ครับ อืม
ดีกว่านอน อยู่ในนั้นอย่างเดียวเนี่ย นะเราก็ตั้งใจว่า
ครับ
จังหวัดช่วยได้เท่าไหร่ก็ช่วยจังหวัดที่เหลือเนี่ย
ครับ ครับ
ทางสมาคมแม่บ้านมหาดไทย
ครับ
ก็จะช่วยเป็นคนกลาง
อืม
ในการที่จะจัดหาวีลแชร์ไปให้ ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
นะท่านเป็นต้นแบบเรื่องของการ
อืม
จัดหาวีลแชร์
ครับครับ
ตอนท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ร้อยเอ็ดมั้ง
ครับครับ
นะอยู่ร้อยเอ็ดนะท่านก็ ช่วยคนในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ท่านบอกว่าโอ้ยเห็นคนได้วีลแชร์เนี่ย ทุกคนเนี่ยน้ำตาไหลหมดดีใจ
คือคนจนมีไม่มีโอกาสเลย
อย่างเงี้ยเราก็
ครับ
ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เอ๊ะท่านปลัดครับในภาพทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่า เมื่อมีการปฏิบัติการไปแล้วเนี่ย การที่จะเข้าไปประเมินติดตามกิจกรรมแล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขเนี่ยมีกระบวนการนี้ด้วยไหมครับ
ครับก็ ทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วท่านมีศูนย์อำนวยการคือท่านเป็นใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ท่านนายกเป็นประธาน ศูนย์ขับเคลื่อน
ครับ
นะระดับกระทรวงเนี่ย
ครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็น
ครับ
แล้วท่านยังตั้งศูนย์ไอ้ผู้รับผิดชอบ
อืม
เรื่องของการ ประเมินผลหรือติดตามอย่างที่พี่ว่า
ครับ ครับครับ
นะครับโดยตั้งสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นคนไปตรวจติดตาม
อืม ครับ ครับ
ผล
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วง check and balance นะ
ใช่กันครับ
มีการตรวจสอบมีการอะไรกันตลอด
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
ครับ
เพราะเราตั้งใจทำความดีเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินด้วยกัน
ครับครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ย แม้ใครจะบ่นว่ายากว่าเย็นอะไรเงี้ยเราก็เต็มที่
ครับ
ส่วนในแง่ตะกี้ที่ถามว่าเอ๊ะไอ้ที่คุยมานิดนึงว่า
ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีส่วนไหม
ครับ
โอ้อันนี้แน่นอนครับเพราะว่า คนที่มาเป็นนายกอบต.ก็ดีนายกเทศมนตรีนายกอบจ.อะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมถามจริงๆว่าเขาสมัครมาเป็นนายกกันทำไม คำตอบคือเขาอยากช่วยชาวบ้าน ไม่งั้นเขาไม่มาเหนื่อยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่เป็นงานเสียสละเลย
เขามาเสียสละจะช่วยชาวบ้าน
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยทางกระทรวงมหาดไทยโดยท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยท่านออกระเบียบว่าด้วยการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อน
อืม เปิดช่องให้
ในพื้นที่ท้องถิ่นนั้นๆ
ครับครับ
นะฮะไม่ใช่เปิดช่องให้นะครับให้สามารถทำได้อย่างถูกกฎหมาย
ครับ ครับ
และในขณะเดียวกันก็อันนี้ 6061 นะ
อืม
ไอ้ระเบียบนี้ออกมานานแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือให้ทุกอปท.
ครับ
ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อนเพราะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ต้องคำนึงว่าท่านจะเป็นข้าราชการท่านจะเป็นผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านจะเป็นพระท่านจะเป็นนักวิชาการ
ครับ ครับ
เป็นพ่อค้าคหบดี
อืม
ทุกคนมีส่วนร่วม
ครับ
ในการที่เราจะมาช่วยเหลือกัน
ครับครับครับแหมเสียดายครับกำลังคุยสนุกเวลาหมดอยากจะให้ท่านปลัดฝากถึงท่านผู้ชมครับเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจนสรุปสักครึ่งนาทีครับ
นะ ครับก็ง่ายๆครับท่านเจอใครมีปัญหาความเดือดร้อนในทุกเรื่องนะแล้วก็เขาแก้ไขไม่ได้นะครับให้แจ้งที่ท่านนายอำเภอแจ้งที่ท่านผู้ว่าหรือนายกอบท.นะครับหรือง่ายๆโทร1567และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกคนในประเทศนี้นะครับสามารถมีส่วนร่วมในการที่ เราจะช่วยกันดูแล พี่น้องคนไทยด้วยกันของเราเนี่ยนะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีให้มีโอกาสที่ดีของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอเชิญชวนนะครับขอให้พวกเราทุกคนนะครับ อย่าได้ทอดทิ้งคนไทยด้วยกันนะขอให้พวกเราทุกคนมีความรักความสามัคคีแล้วก็มาช่วยกันเพื่อที่เราจะทำความดีเป็นปฏิบัติบูชานะครับ
ครับ
ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันจะเป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เป็นการทำบุญที่ดีที่สุด
ครับ
ทำบุญช่วยคนที่เดือดร้อน
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็ เจอพบปะปัญหาอะไรก็1567 โทรฟรี24ชั่วโมงครับ
ครับ ครับครับท่านผู้ชมครับก็ เป็นสาระที่มีความสำคัญโดยบทบาทของกระทรวงมหาดไทยนะครับก็รายการคิดดีสังคมดีก็ได้นำสิ่งดีๆเพื่อมาสื่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์ จุลเจริญเป็นอย่างมากครับขอขอบคุณครับ
ครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขอกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้ สดชื่นครับ
น้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอ ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เท่านั้นโซดาลีโอ